สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ ทุกคน เช้านี้นี่อากาศคือแบบหนาวมากเลยนะคะ น้ำฝนแค่จะเป็นหวัดแล้ว ดูสิแบบ โอ้โห หมอกหนามากนะคะ นี่ไฟฉายนะคะทุกคน ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร ที่มันเป็นขาวๆ อะ คืออากาศมันเย็นมากเลยนะ เช้านี้นี่น่าจะประมาณสัก 14-13 องศานะคะ ได้เลยเนี่ย อากาศคือแบบประมาณนี้เลย หนาวมากเลยนะคะ หนาวเย็นลงเรื่อยๆ เลย แล้วเช้านี้เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันนะคะ ไปซื้อของกินนู่นนี่นั่นอะไร ไปเดินตลาดดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หน้าหนาวๆ ขนาดนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วเราไม่ได้ไปเดินตลาดก็ อุ๊ย นานแล้วนะคะเนาะ
เราก็มาถึงตลาดแล้วค่ะ นี่ก็คือจะเป็นตลาดสดนะคะ ตลาดเช้าบ้านเทอดไทยนะคะ ก็จะมีของกินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆ หรือว่าของสดอะไรต่างๆ ก็คือจะมีนะคะ รู้สึกว่าเช้านี้เนี่ยก็จะมีแม่ค้ามาขายของเนี่ยน้อยมากๆ เลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะเนาะ ผักที่วางขายอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชาวบ้านที่เขาปลูกเอง แล้วก็บางส่วนเขาก็รับมาขายต่ออะไรแบบนี้นะคะเนาะ ผักที่นี่เนี่ยไม่แพงเลยค่ะ 5 บาท 10 บาทนะคะ มีแต่ผักสวยๆ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักที่เขานำมาขายวางขายอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เช้านี้ก็คือมีแบบหลายอย่างเลยนะคะเนาะ จะมีผลไม้อะไรอย่างเนี้ย ผลไม้ส่วนใหญ่นี้เนี่ยขายตั้งแต่ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันเลยค่ะ อากาศหนาวๆ แบบนี้นะคะ ขอจัดหน่อยค่ะ ก็คือโรตีใส่ไข่ไปเลยนะคะเนาะ ก็อันนี้จะขายอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะเนาะ เราก็ซื้อกินประจำ อร่อยค่ะ แล้วก็ถ้าจะผักสดอะไรต่างๆ ก็จะเป็นกับข้าวนะคะ นี่จะเป็นกับข้าวไทยใหญ่นะคะ เขาก็จะทำขายโซนนี้ แล้วก็ข้างล่างก็คือจะขายของเหมือนกันนะ ผักอะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะเนาะ ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่รู้ว่าของโปรดพี่ๆ คนไหนบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ผักดองจียูนานนะคะเนาะ อร่อยมากเลยนะคะเนาะ น้องฝนก็แวะซื้อเต้าหู้กลับมานิดนึงนะคะ เพื่อที่เอามากินเช้าๆ วันนี้ค่ะ แล้วตลาดเช้าเนี่ยก็ไม่มีคนมาขายของเยอะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนาะ ปกติเนี่ยจะเยอะกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามันหนาวเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศตอนเช้าอะ น้องฝนบอกก่อนเลยว่าอากาศคือแบบหนาวมากทุกคน หนาวเย็นมากๆ เลยนะคะ เช้านี้ก็คือในตลาดอะจะไม่ค่อยมีคนมาขายของเยอะนะคะ อาจจะด้วยที่แบบหนาวเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะเนาะ ก็พาชมบรรยากาศบ้านตลาดเช้า เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในเทอดไทยเลยนะคะเนาะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย